สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรเนาะค่ะมื้อนี้เป็น EP 3ค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปแวะ เบิ่งสวนอ้อยจากจังหวัดกาญจนบุรีเด้อค่ะเด้อทางภาคตะวันตกของประเทศไทยเฮาค่ะพี่น้องที่เพิ่นส่งเป็นวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งของสวนเพิ่นมาฝากไว้ที่ช่องของเฮาคือเก่าค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้เพิ่นอยู่ทางจังหวัดกาญจนบุรีนะคะกาไปติดต่อเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อพุ่นละพี่น้องปะเฮาไปเบิ่งน้ำกันเลยค่ะว่าอ้อยเรางามส่ำใดค่ะพี่น้องจ้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอ้อยทั้งเราส่งมาให้เด้อค่ะเด้อพิกัดอ้อยอยู่อันนี้ก็คืออยู่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะสำหรับผู้ใดอยากได้อ้อยก็เขาไปเบิ่งเขาไปถามโทรไปถามเราได้ค่ะพี่น้อง เราจะให้เบอร์โทรไว้นะคะนะ ติดต่อกันเองเลยค่ะ ฉันจะบ่รู้ในการว่าขายเท่าใดแล้วแต่สิเว้าราคากันเอานี่ค่ะ คือเฮาก็เป็นเพียง ทางผ่านให้เท่านั้นค่ะพี่น้อง มาฝากช่องไว้เฮาก็โฆษณาให้สำหรับผู้ใดที่ไปปลูกอยู่ในหลืบอยู่ในหยังกะยาค่ะเอามาลงช่องนี่ค่ะพี่น้อง มันก็กระจายการเห็นได้หลายทั่วประเทศได้ค่ะ สิไปปลูกไว้ลี่หลังเขาถ้ามาลงช่อง YouTube ก็ได้ขายนะคะ ถ้าปลูกแล้วไม่ไปโฆษณาเราอยู่ซื่อๆเราก็บ่ได้เงินเด้เราต้องเอาออกมาออกสื่อ คนเห็นอ้อยเรา เมียนบ่ค่ะปลูกอ้อยเราก็ต้องขายเด้บ่ขายบ่ได้เงินเด้ค่ะเนี่ย อ้อยเราก็สิอายุ7 เดือนกว่าแล้วค่ะใกล้สิพอคั้นแล้วล่ะนี่คิดว่าเนาะตามเบิ่งลักษณะก็สิพอคั้นละค่ะ สนใจซื้อไปคั้นน้ำขายหรือว่าไปซื้อท่อนพันธุ์จังซี่ก็โทรไปถามได้เด้อค่ะเด้อ เขตใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงจังหวัดกาญจนบุรีพิกัดเพิ่นก็อยู่อำเภอทองผาภูมิค่ะตำบล ห้วยเขย่า นี่แหละค่ะ อันนี้เนาะค่ะ ลำอ้อยก็มีลมแน่เยอะแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันใหญ่ใส่ยามฝนมันก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะถ้าบ่ปลูกเป็นหลุมอะค่ะ ถ้าปลูกเป็นแถวก็จะมีล้มแบบนี้แหละถ้าปลูกเป็นหลุมอัตราการล้มก็จะน้อย ตามที่เฮาปลูกมาตามที่ไรธนาธรเฮาปลูกมาก็จะเป็นจังซั่นค่ะถ้าปลูกเป็นหลุมก็บ่ล้มค่ะพี่น้อง ถ้าปลูกเป็นแถว ก็สิล้มแน่เพราะว่ามันหนักเนาะค่ะเนาะลำอ้อยยาว นี่ค่ะ เบิ่งโทรไปถามมาได้ค่ะเราขายจังใดแบบใดส่งแบบใดหรือจะว่าจะไปเบิ่งอยู่สวนเราก็ได้ค่ะพี่น้องจ้า มานี้นะคะ ป่องยาวอยู่ค่ะป่องยาวโอเคอยู่ เป็นจังไดค่ะพี่น้องผ่านสายตาไปแล้วเนาะค่ะเนาะอ้อยสุพรรณบุรี50เด้อทั้งสวนของเราน่ะผู้ใดสนใจก็โทรไปถามแล้วก็คุยเรื่องราคากันเองเด้อค่ะเด้อพี่น้องแล้วก็สำหรับผู้ใดที่ บ่มีหม่องขายขายบ่เป็นหรือว่าอยากให้ทางสวนของเจ้าของน่ะมาออกทางช่อง YouTube กะมาโทรมาหาแม่ใหญ่ธนาธรได้เด้อค่ะเด้อแม่ใหญ่ธนาธรนี่เราก็สิ พิจารณาแล้วก็เราสิเอามาให้เบิ่งสำหรับผู้ใดที่ขายบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นอีหยังจังซี่แหมค่ะมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่คนก็มาเบิ่งเขามาเบิ่งทางช่อง YouTube มันก็สิกระจายแบบว่าเป็น ให้คนเห็นทั่วประเทศนะคะทั่วโลกพุ่นเด้ค่ะมันออกไปนะคะพี่น้องแล้วก็จะอยู่ในช่องของเฮาไปอีกนานถาฉันบ่ลบออกจังซี่ค่ะพี่น้องเกษตรกรอ้อยคั้นน้ำเป็นเครือข่ายอาศัยกันค่ะพี่น้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ายาว่าสิบ่ได้อาศัยกันเด้อค่ะพี่น้องเฮาต้องได้อาศัยกันสักมื้อสักวันเนาะ ตอนนี้ดิฉัน ก็เลยเอามาลงให้พี่น้องที่แบบว่าขายบ่เป็นค่ะผู้ใดสนใจก็ทักดิฉันเข้ามาได้หรือว่าอยากได้ท่อนพันธุ์อิหยังฉันก็สิบอกให้ไปซื้อนำหม่องหันหม่องนี้นะใกล้หม่องหัน ใกล้หม่องใดซื้อหม่องหันค่ะพี่น้องเงินอยู่ในถุงค่ะพี่น้องซื้อเลยแล้วแต่ตุเจ้าสิซื้อสวนใดถือใจสวนใดพอใจสวนใดก็ซื้อสวนนั้นเลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ในเด้อค่ะเด้อเกษตรมือทำไร่ธนทรนะคะแล้วก็ อันโฆษณาแล้วก็อย่ากดข้ามไรเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้เกษตรกรเฮานำกันเด้อค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งสวัสดีค่ะ